เรากะสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป ผลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนำเข้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอาจารย์ประทักษ์นะครับตาบทิพวรรณจากภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมงครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมท่านอาจารย์ประทักษ์มายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าเมื่อ
สวัสดีครับ
2-3 สัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอเรื่องของ การบำบัดน้ำทิ้งจากบ่อเลี้ยงปลาช่อนไป
ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยครับโทรติดต่อเข้ามากับรายการของเรานะครับและยิ่งไปกว่านั้นครับช่วงเกษตรแห่งชาติที่ผ่านมาอาจารย์ประทักษ์ก็นำผลงานที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับไปนำแสดงไว้ที่นิทรรศการนะครับบนอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นงาน เกษตรแห่งชาตินะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้คิดค้นเครื่องมือชนิดหนึ่งขึ้นมานะฮะเรียกว่าเป็นเครื่องมืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นระบบบำบัด น้ำทิ้งจาก การเลี้ยงสัตว์น้ำครับในระบบน้ำหมุนเวียนนะฮะ
อ๋อครับ ครับ ที่เป็นปัญหาของเราเมื่อครั้งที่แล้ว
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะไอ้เจ้าบ่อเลี้ยงปลาช่อนเนี่ยมันมีน้ำเสียน้ำทิ้งเยอะเหลือเกินแล้วก็เป็นอันตรายเมื่อเราถ่ายเทออกไปสู่สิ่งสภาพแวดล้อมนะครับอาจารย์ก็มีแนวคิดไม่ทราบตรงนี้นี่อาจารย์แอบไปคิดตอนไหนครับครั้งที่แล้วอาจารย์ไม่ยอมบอกเลย
ในส่วนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผม
คืออันนี้ในกรณีที่ เกษตรกรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในระดับเล็กๆนะครับแล้วก็ต้องการที่จะนำน้ำกลับมาใช้ใหม่หรือ
ครับ อืมครับ ครับ
เพื่อที่จะน้ำ ที่จะทิ้งภายนอกเนี่ยเหมือนเดิมนะคือไม่ให้กระทบสิ่งแวดล้อมภายนอก
ฮะ อ่า ครับ
ก็มีการออกแบบว่าจะทำยังไงจึงจะ
อืม
ช่วยลด
ครับ
ไม่ให้ ของเสียออกไปกับน้ำภายนอก
ครับ อืม
หรือสามารถที่จะนำน้ำกลับเข้ามาใช้ใหม่
อืมครับ
นะตรงนั้น
ก็ด้วยแนวคิดที่ว่าการต้องการที่จะรักษาสภาพแวดล้อม
ครับ
นะครับเรื่องของน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวในการเลี้ยงโดยเฉพาะสัตว์น้ำ
ครับ ครับ ครับ
ที่อาจารย์ศึกษาอยู่นะฮะทีนี้แนวคิดหลักของเครื่องนี้นะครับหลักการทำงานของเขานี่เป็นยังไงครับอาจารย์
ครับคือ ขอเรียนให้ทราบว่า
ครับ
เท่าที่ศึกษามานะฮะ
ครับ
ว่าน้ำทิ้งที่สู่ภายนอกเนี่ย
ครับ
เรามีประเด็นอยู่2ประเด็น
ครับ
ที่เป็นปัญหานะฮะคืออันแรกก็คือ ของเหลือหรือของเสียในรูปของตะกอน
อืม
นะครับซึ่งตะกอนอันนี้จะเป็นเศษอาหาร
ครับ
หรืออาจจะเป็นตะกอน พวกสารอินทรีย์ซึ่งสะสม
ครับ
หรืออาหารที่เหลือนั่นคือในรูปตะกอน
อืม ฮะ
อีกรูปหนึ่งที่อยู่ในน้ำคือพวกธาตุอาหารที่ละลายอยู่ในน้ำ
อ
พวกืนี้ก็อยู่ในน้ำ
ม ฮะ
ยังไปเห็นเป็นสองส่วน
ครับ
นะครับเครื่องนี้จึง ออกแบบมาเพื่อ
ครับ
ประยุกต์ใช้กับ การทำงานสองส่วนนี้นะฮะ
อืม แสดงว่าเครื่องนี้สามารถนำแร่ธาตุหรือว่าสิ่งจำเป็นสำหรับการเลี้ยงสัตว์กลับมาสู่กระบวนการเลี้ยงได้
ครับผมส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยบำบัด
อ๋อ ครับ
ให้ไปอยู่ในสภาพที่ดี
อืม
นะฮะ
เอ๊ะอาจารย์ประทักษ์ครับในการเลี้ยงแบบดั้งเดิมของเกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะเขามีการบำบัด
ครับ
ของเสียตะกอนเหล่านี้จากบ่อเขาบ้างไหมครับ
ปกติถ้าเกิดของเสียในบ่อมากนะฮะ
ครับ
ที่เขาทำอย่างเดียวก็คือถ่ายน้ำทิ้ง
ฮะ อืมก็เปิดประตูน้ำ
เพื่อให้น้ำในบ่อดีขึ้น เติมน้ำใหม่
เติมน้ำใหม่ดันน้ำเก่าออกไป
ครับถ่ายเทน้ำอย่างนี้เพื่อให้น้ำในบ่อดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
แล้วเอาไปไหนฮะน้ำ
ก็ทิ้งสู่ข้างนอกนะฮะทิ้งสู่ข้างนอกก็
อ๋อ <laughs> อ่ะ
ถ้าเป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยไปนะฮะแต่ถ้ามาก
อ๋อครับ บางท่านอาจจะตักตะกอนมาตากแดดเป็นปุ๋ย
ได้
อย่างนั้นก็มี
มีครับ
นะฮะหรือว่าจะถ่ายน้ำทิ้งสู่แม่น้ำลำคลองสาธารณะไปเลย
ทิ้งไป ครับครับ
นะครับซึ่งก็เป็นอันตราย
ก็เป็นอันตราย
นะฮะทีนี้ แล้วถ้าสมมติว่าตะกอนที่เกิดขึ้นตรงนี้ไม่ทำการบำบัดล่ะครับ
ครับ
เลี้ยงต่อไปได้ไหมฮะ
นี่สิฮะอันนี้ถ้าในกรณีอย่างที่เราเห็นวันนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำจากบ่อเลี้ยงซึ่งมีธาตุอาหารมาก
ครับ อืม
ทำให้ธาตุอาหารเหล่านี้ไปทำให้เกิดแพลงก์ตอนพืช
อืม
นะฮะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแล้วแหละครับโดยจุลินทรีย์เกิดเป็นแพลงก์ตอนพืชมาก
ครับ อืม ครับ
คราวนี้แพลงก์ตอนพืชที่น้ำเขียวเราเห็นจัดๆเนี่ย
อืม
โอเคก็อยู่ในรูปของตะกอนด้วยนะฮะ
อ๋อฮะ
ถ้าเราไม่ถ่ายเทไม่ทำอะไรเขา
ครับ
ส่วนหนึ่งถ้าไม่มาก มันก็เป็นวงจรของลูกโซ่อาหาร
อ
ในธรรมชาติในืบ่อแต่ถ้ามากแบบนี้เนี่ย
ม ครับ ครับ
ไม่ดีครับ
อืม
ที่เรียกว่าไม่ดีเพราะว่าตะกอนหรือพวก
<chuckles>
ธาตุอาหารแพลงก์ตอนต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ครับ
มันเป็นพืช
อืมใช่
ก็คือมีการสังเคราะห์แสงมีการหายใจนะครับ
ครับ ครับ
ในเวลากลางวันเขาก็อาจจะได้ผลิต
อืม
ออกซิเจนมากมายเขาก็
ออกซิเจน ให้กับสัตว์น้ำ
ให้กับสัตว์น้ำแต่พอกลางคืนไม่ใช่แล้วครับ
อืม มันกลายเป็น
ตัวใช้แย่งใช้ออกซิเจน
อ่า
ของสัตว์น้ำ
แล้วก็เอาออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
คำไทย ครับผม
อืม
เพราะงั้นปลาก็
อ่า
แย่สิครับ
หายใจไม่ได้
ไม่ทันไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ระบบตรงนี้ช่วยเอาพวกตะกอนหรือแพลงก์ตอนออกเนี่ยก็คือเป็นตัวช่วย
อืมครับ ครับ อืม อืม
ลด
ครับ
นะฮะตัวที่แย่งออกซิเจนของสัตว์น้ำที่มากเกินไปออกไปนะครับ
ครับ อืม ครับเพื่อให้ห่วงโซ่อาหารได้ทำงานอย่าง
ครับ ทำงานแบบเหมาะสม
เหมาะสม อืม
ไม่มีอะไรมากเกินไป
งั้นแสดงว่าถ้าปลาหรือว่าสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นประเภทกินเนื้อไม่กินพืช
ครับ
โอ้อันนี้อันตราย
ก็อันตรายเพราะเขาไม่สามารถที่จะกรอง
ใช่ไหมฮะ เพราะเขาไม่กินแน่ไอ้พวกอย่างนี้
ไม่กินแน่ฮะ
<chuckles> นะฮะ ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นอันตราย
ความจริงก็
โดยที่อาจเราจะไม่รู้เรื่องไงครับ
ทั้งปลากินพืชปลากินเนื้อนะฮะเพราะถ้าเกิดถ้าอากาศไม่พอออกซิเจนไม่พอ
อืมไม่กินเหรอฮะ อืม ครับ
เขาก็เติบโตช้านะฮะ
อ๋อใช่
ยิ่งเช้ามืดนี่
ครับ
อากาศหมดปลาก็ตายแน่นอนถ้าน้ำเขียวขนาดนี้นะฮะ
อืมอืม ฮะ
ถ้าท่านไม่มีระบบอากาศช่วยในบ่อเลี้ยงนะตาย
ฮะ ฮะ
ในการเอาน้ำเขียวออกดักตะกอนออกเนี่ย
อ๋อ ครับ
อันนี้ช่วยครับ
อืม
ช่วยมากเลย
นี่ก็คือสิ่งที่น่าจะทำให้สำหรับการเลี้ยง
ดีขึ้นนะฮะ
นะฮะ ให้การเลี้ยงดีขึ้น
ภายในบ่อ ครับ
อาจารย์ครับในการคิดค้นนะครับไอ้เจ้าเครื่องบำบัดน้ำทิ้ง นะฮะในสำหรับบ่อเลี้ยงตรงนี้อาจารย์ใช้ระยะเวลาในการคิดค้นนานไหมครับ
ครับ คือถ้าพูดถึงการคิดค้นคงไม่นะนี่เป็นการประยุกต์เอาหลักการทางวิทยาศาสตร์
อืม อ๋อ ครับ
ที่เราทราบนะฮะ
ครับ
ว่านำมาเพื่อที่จะ ออกแบบ
อืม
ให้สำหรับในการใช้เพื่อบำบัดน้ำทิ้ง
ครับ
ตามลักษณะอย่างต่างๆกัน
อืม อืม
นะครับว่า
ครับ
จะบำบัดตะกอนหรือบำบัด
แต่สารอาหารอืม
สารอาหาร นะฮะหรือจะบำบัด ในระดับ น้ำที่มีคุณภาพต่างๆกันอันนี้เราเพราะฉะนั้นที่ถามว่าใช้เวลานานไหมเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าจะบอกว่าใช้เวลานานก็คือใช้เวลาในการว่าศึกษาประสิทธิภาพว่า
อืม
น้ำแบบนี้ควรจะใช้ถังขนาดเท่าไหร่
ครับ ครับ
อัตราการไหลเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นนั่นคือเรื่องที่ต้องใช้เวลาศึกษา
ครับผมแต่ว่าทฤษฎีตรงนี้มัน
ทฤษฎีมีอยู่
มีอยู่แล้วนะครับเอาละครับทีนี้
ครับ
เราอาจจะพอมองเห็นกันคร่าวๆนะครับมีไอ้เจ้าตัวนี้มันหมุนๆกันมีน้ำออกไปเยอะแยะสายระยงระยางอะไรทีนี้
<laughs>
<laughs> อาจจะสงสัยนะเอ๊ะมันคืออะไรกันบ้างต้องให้อาจารย์ประทักษ์ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าอุปกรณ์ที่เราเห็นตรงนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ครับ ครับผมขอทวนนิดนึงเมื่อกี้ว่ามันมี
ครับ
ประเด็นอยู่2ประเด็นคือตะกอนกับธาตุอาหารที่ละลายอยู่ในน้ำ
ครับ ตะกอนกับธาตุอาหาร ใช่ครับผม
นะฮะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการใช้เนี่ย
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กับในน้ำซึ่งมีของเสียประเภทอะไร
ครับ
ถ้า น้ำในบ่อซึ่งเลี้ยงสัตว์น้ำหนาแน่นแล้วมีตะไคร่มีตะกอนมาก
ครับ
เราก็เน้นในแง่ของการเอาตะกอนออกนะครับ
อืม อืมไอสารน้ำประเภทนี้คือ
พวกนี่ฮะเลี้ยงปลาหนาแน่น
พวก ปลาหนาแน่นอ๋อ
แล้วให้อาหารแต่ละวันมากนะฮะ
ฮะ ฮะ
น้ำเขียวจัด
อ๋อ
ซึ่งมีตะกอนแพลงก์ต้อนพืชเป็นตะกอนมาก
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนอีกรูปหนึ่ง
ฮะ
รูปของที่สารอาหารอยู่ในน้ำ
สารอาหารครับ
อันนี้แหละครับที่เราต้องพึ่งพา
อืม
จุลินทรีย์
ครับ
นะฮะที่อยู่ในน้ำในดินเนี่ย
อืม
ช่วยบำบัด เพราะงั้นประเด็นคืออยู่ที่ว่าถ้าเอาตะกอนออกเอาน้ำซึ่งให้จุลินทรีย์ช่วยบำบัด
อืม ฮะ อืม
น้ำเหล่านี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่
อืมอืมแสดงว่าน้ำนั้นยังมีจุลินทรีย์ดีๆอยู่
ได้นะครับ ยังดีๆอยู่และช่วยบำบัดให
อ๋อ ฮะ
้
ฮะ
สารอาหารนะฮะ
ครับ
อยู่ในรูปที่ซึ่งใช้ประโยชน์ได้
คงใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะฮะเอาละครับทีนี้
ครับ
ตรงนี้เห็นชุดตรงนี้แล้วอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึงครับว่าเริ่มน้ำเป็นมายังไงแล้วน้ำจะกลับไปได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ คราวนี้นะฮะในระบบเนี่ยคือ
ครับผม
มีคนถามว่าชื่อเรียกอะไรนะฮะ
อ่า
ภาษาอังกฤษก็เรียก drum filter
<laughs> ครับ
คือมันเป็นระบบแกน ถังหมุน
ถังหมุน
นะฮะ
อืม
ซึ่งการออกแบบถังหมุนเนี่ยออกได้หลายลักษณะ
ครับ อืม
นะฮะที่ใช้ในโรงพยาบาลเขาจะเป็นร่องเป็นแผ่น
อืมโรงพยาบาลก็มี
มีครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเป็นแบบให้จุลินทรีย์มาเกาะ
ครับ
นะฮะแล้วน้ำก็ผ่านไปจุลินทรีย์ก็ช่วยบำบัดน้ำ
ครับ อ๋อฮะ
แต่ในกรณีของเราในออกแบบตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราออกแบบตรงนี้เพื่อสำหรับดักตะกอน
อืม
นะฮะตะกอน ในรูปของ ตะกอนแขวนลอยซึ่งอาจจะเป็นพวกแพลงก์ตอนพืชหรือเศษอาหารที่ตะกอนลอยอยู่นะ
ครับ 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 ตะกอนตรงนี้เราดักไว้เพื่อที่จะทิ้ง
จะทิ้งครับเอาออกครับเพราะว่าลดปริมาณตรงนี้ออกไป
โอเคครับ ครับครับ
ส่วนน้ำ ที่ผ่านจากตัวดักตะกอนเราสามารถจะผ่านไปสู่ระบบ
ครับ อืม
จุลินทรีย์
ครับ
บำบัด นะฮะเพื่อลด
อืม บ่อนี้หรือเปล่าฮะ
ธาตุอาหารครับอันนี้ทำได้หลายลักษณะเลยนะฮะ
เป็นลักษณะไหน อ๋อฮะฮะ
ในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเป็นระดับใหญ่ๆก็อาจจะเพิ่ม
ครับ
เป็นถังใหญ่
ครับ
ถ้าเป็นโรงเพาะฟักซึ่งธาตุอาหารไม่มากเราอาจจะใช้ถังเล็กๆหมุนเวียน
อืม ผมสังเกตเห็นภายในถังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
จะมีลักษณะเป็นกลมๆบอลๆอย่างนี้เหมือนกับที่เขาใช้เลี้ยงปลา เอาไว้ทำอะไรครับอาจารย์
ครับ ตัวนี้นะฮะ
ฮะเขาเรียกว่าอะไรครับมีชื่อเรียกไหมครับ
เขาเรียกไบโอบอล
อ๋อไบโอบอล
จริงๆมันชื่อฝรั่งนะฮะ
นี่นะครับ นะฮะ
หลักการมีอยู่ว่า
<laughs> ครับ
เพิ่มพื้นที่ผิว
ฮะ
เพื่อให้จุลินทรีย์มาเกาะอาศัย
อ๋อ
แล้วจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เปลี่ยน
ครับ
ธาตุอาหารในน้ำ
ครับ
จากที่เป็นโครงสร้างใหญ่เป็นโครงสร้างเล็ก
อืม
นะฮะแล้วก็สามารถที่จะหมุนกลับไปในรูปที่ไม่เป็นพิษกับสัตว์น้ำ
ครับ ครับแสดงว่าหยิบขึ้นมานี่มีจุลินทรีย์อยู่ในนี้
ครับจุลินทรีย์อยู่ในนี้เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ
นะ หลายท่านอาจจะเห็นนะเขาจะใช้หลายรูปลักษณะฮะ
ครับ
สมัยก่อนเราท่านเคยเห็นนะในตู้เลี้ยงปลา
อ่า
มีพวกฟองพวกอะไรต่างบางคนก็ใช้ปะการังอะไรต่างๆ
อ่า ครับครับ
แต่ปัจจุบันหลักการมีว่าขอให้เพิ่มพื้นที่ผิวเท่านั้นเอง
ให้เขาได้เกาะให้เกาะไว้
ให้เขาได้เกาะ
อาจารย์ครับวิธีการบำบัดน้ำทิ้งที่เราว่าเนี่ยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นี่วิธีการเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ ก็ดูที่ตัวถังหมุนก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับผมนี่คือถังนี้
ในถังนี้
นะครับ ครับผม
ที่ออกแบบตรงนี้คือเป็นถังที่
ครับ
ดักตะกอนออกนะฮะ
อืม ฮะ
ในหลักการอันนี้ก็จะต่างกับในหลักการที่ใช้กันอื่น
ครับ
โดยเราใช้ ผ้ากรอง
อืม
นะฮะผ้ากรองที่
นี่คือเห็นด้านนอกนี่นะครับ
ด้านนอกครับผ้ากรองอยู่ข้างนอก
อืมครับผม
ผ้ากรองตัวนี้เนี่ยจะกรองเอา พวกตะกอนขนาดต่างๆกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราเลือกผ้ากรองนะฮะ
อืม
ถ้าผ้ากรองละเอียดก็ได้ตะกอนที่ละเอียด
ครับ อืม
ผ้ากรองใหญ่ก็ได้ตะกอนขนาดใหญ่
ครับ ครับ
ถ้าตะกอน ละเอียดมากไปมันก็
อืม
กับผ้ากรองละเอียดละเอียดก็ตันเร็ว
อืมอืมใช่
ไอ้ตรงนี้เป็นเทคนิคอันหนึ่งซึ่งเราต้องมีการเลือกผ้ากรองด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
อืมอันนี้มองนึกว่าพลาสติกมันเป็นผ้า
อันนี้ เป็นผ้าคลุมอยู่ข้างนอกครับ
นะครับอ๋อ
นะฮะ ผ้ากรอง
นะฮะก็เห็นว่ามีรอยจับตะกอนไว้อยู่นะฮะทีนี้
นะ
เห็นพอตรงเนี้ยด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีตะกอนแต่ด้านซ้ายดูเหมือนทำความสะอาดแล้ว
ครับผม
นะฮะ
คืออย่างนี้ฮะ
อ่า
น้ำนี้เป็นน้ำจากบ่อเลี้ยง
ครับ ครับผม
นะฮะเราสูบน้ำจากบ่อเลี้ยงน้ำจากบ่อเลี้ยงก็จะไหลมาทางนี้
อืม ครับมาลงตรงนี้ ฮะเห็นนะครับด้านปลายตรงนี้นะครับมีน้ำไหลเข้ามาสู่ตะกอน
ครับ
ตะแกรงกรองนะครับ
เพราะงั้นตะกอนที่ละเอียด
ครับ
ที่ขนาด ที่ถุงกรองจะกรองได้
ครับ
ก็จะเกาะอยู่บนผ้า
อืม
นะครับ
ครับก็คือไม่ยอม
ตรงตะไคร่น้ำนะฮะ
อืม
คราวนี้
ไม่ยอมให้ผ่านไป
ไม่ยอมให้ผ่านไปน้ำที่ดี
อ่าครับ นะฮะเห็นมีน้ำอยู่
ก็จะผ่านลงไปข้างล่าง
ครับผม
นะครับ
อืม
ในตะกอนที่เกาะอยู่บนผ้าเนี่ย
ฮะ
เมื่อหมุนสู่ข้างบน
ครับนี่ฮะ
ข้างบนก็จะเป็นน้ำที่สะอาด
อ๋อ
มาไล่ให้ตะกอนเนี่ย
ฮะ ครับ อ่า
หล่นมาสู่
ตัวกรองตัวรับ
ตัวแกลงตัวรับตะกอน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำที่มีตะกอนก็จะไหลแยกออกไป
อืม อ๋อ
นะครับ
มาสู่บ่อพัก
ก็จะเป็นบ่อซึ่งเราดักตะกอน
ต่อเรียกว่าบ่อดักตะกอนที่เรียกว่ามันมีไอตัว
นะ อาหาร
ไบโอบอล
ไบโอบอลอยู่
นะครับ
นะครับ
ไว้เกาะจุลินทรีย์เกาะ
เพราะงั้นเราก็ไอ้ตะกอนตรงนี้คราวนี้อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบแล้ว
ครับ
ว่าตะกอนยังจะเอาไว้ไหม
อืม
น้ำจะเอาไว้ไหม
ครับ
คือตรงนี้จะมีน้ำกับมีตะกอนอยู่
อืมอืม
นะครับ คราวนี้ ผมขอกลับมาตรงนี้นิดนึง
อ้าวครับ
นะขออนุญาตกลับมาตรงนี้นิดนึงคือ
ครับ
ถ้าน้ำ
ฮะ
ผ่านการกรองเอาตะกอนออกแล้วเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะนำน้ำกลับเข้าไปใช้ใหม่
อ๋อคือน้ำในรอบแรกนี้
ครับสามารถจะหมุนกลับไปใช้ใหม่
นะฮะ อ๋อด้วยการใช้อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะครับอาจารย์
ในบ่อเลี้ยง เครื่อง ก็อาจจะเป็นปั๊มน้ำดูดกลับนะฮะสูบน้ำกลับไปบ่อเลี้ยง
ปั๊มน้ำ นี่นะครับก็ผ่านสู่ท่อนี้แล้วก็กลับไปบ่อเลี้ยง
ครับผม นะเพราะว่าเราได้แยกเอาตะกอนซึ่งในตะกอนมีสารอาหาร
อืม ครับ
มีที่ตะไคร่มีอะไรต่างๆเอาออกไป
อืม อืม
นะฮะ
อืม
ซึ่งนั่นก็เป็นระบบถ้าเป็นแบบนี้คือได้ตะกอนออกไปอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับ
ครับอันนี้มีแบบพวกออกซิเจนมีอะไรเติมเข้าไปไหมฮะ
แต่ อ๋อวันนี้ไม่มีเติมฮะตั้งแต่อยู่ระบบข้างนอกนะฮะแต่ที่ตัวนี้เอาตะกอนเอาธาตุอาหาร
ไม่มีเติมอ๋อ ครับครับครับ อืม ครับ
สารอาหารที่เหลือในน้ำเอาออกไป
ฮะ ออกไปอ๋อครับ
นะฮะ ส่วน
อ่า
กรณีน้ำตรงนี้ที่มีตะกอนกับมีน้ำซึ่งมีสารอาหารอยู่เนี่ย
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย
ฮะ
ถ้าเป็นโรงเรือนเล็กๆซึ่ง
ครับ
เป็นโรงเพาะฟักซึ่งน้ำไม่มีตะกอนอะไรมากมาย
อืม ครับ
ผมสามารถที่จะเอาน้ำ ในส่วนนี้เนี่ย
ครับ
กลับมาสู่ถัง ไบโอบอลไว้ข้างบนก็ได้
อืม ครับ
เพื่อ ให้จุลินทรีย์ในโบบอลนะ
ครับ ทำการบำบัดน้ำ
ทำการบำบัด
อืม
และน้ำตัวนี้ก็ผ่านกับสู่บ่อเลี้ยง
อ๋อ
แต่ที่วันนี้แสดงในส่วนนี้
ครับ ครับ
คือเป็นส่วนที่
ครับ
สเกลใหญ่หน่อยนะครับ
อืมคือบ่อใหญ่
บ่อใหญ่
อืม
นี่เราเอาน้ำมาจากบ่อใหญ่ขนาด20
ครับ
ตันนะฮะ 2 บ่อ
ครับ
บ่อใหญ่มาก คุณน้ำเขียวจัดเลยนะ
<laughs> นะครับ ครับ
ตอนนี้ตรงนี้มาดักตะกอน
ก็จะ มาหลักตะกอนอยู่
เพราะฉะนั้นข้างล่างจะเป็นตะกอน มากมายเลยฮะส่วนน้ำข้างบน
ครับ อืม ครับ
นะฮะน้ำข้างบนดูใสขึ้นมากขึ้นนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
น้ำข้างบนนี่ก็คือน้ำซึ่ง เราให้ ไบโอบอลเขาเนี่ย
อืม นี่นะฮะ
นะฮะ ทำหน้าที่
เทียบ
บำบัด
นะครับ
นะครับ
นี่คือไบโอบอล
ไบโอบอลทำหน้าที่บำบัดพวกตะกอนซึ่งขนาดใหญ่ก็จะจม
นะฮะ ครับ
หรือเกาะอยู่
สังเกตได้ว่าถ้าจับลงไปลึกๆนี่จะเริ่มมีตะกอนขึ้นมานะครับโอ้ด้านนี้ใสกว่านะฮะด้านนี้ค่อนข้างใสเลยทีเดียว
โหฟุ้ง ครับผมครับ นะฮะ เพราะงั้นเราดักตะกอนออกจากน้ำเนี่ยฮะ
อืม ครับครับ
เพราะงั้นถ้าในระดับนี้เนี่ยน้ำผ่านกลับไปแล้ว
ครับ อืม
ตัวนี้เป็นตะกอนทิ้ง
ครับ
ก็ทำได้
เอ๊ะแล้วตะกอนทิ้งตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายเทน้ำมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเต็มไหมฮะเนี่ยหรือว่ามีเต็ม
เต็มฮะเต็ม นะฮะในส่วนนี้ก็คืออาจจะต้อง
อืม
ถ้าคิดว่าตะกอนเหล่านี้เนี่ย
ครับ
จะนำไปใช้เพื่อตากไปทำปุ๋ยทำอะไร
อืมอืม ก็
ก็ดักเอาออกไป
ตักได้เลย
นะฮะตักไปได้เลย
อ๋อฮะก็ต้องมีคนมาเฝ้าดูอยู่พอมันใกล้เต็มแล้วเราก็เอาตะกอนด้านล่างออกไป
ส่วน ก็เป็น ครับ เราก็ ต้องดูนะฮะว่าน้ำจากบ่อเลี้ยงเนี่ย
อ๋อฮะ ฮะ
มันมีตะกอนมากน้อยแค่ไหน
อ๋อครับ
จะเต็มในถังเราใช้เวลาเท่าไหร่ถึงตอนนั้นเราก็ต้อง
ครับ ครับ
มีการเอาตะกอนทิ้งไป
อืมเพราะว่าส่วนหนึ่งน้ำเนี่ยกลับไปสู่บ่อแล้ว
กลับไปสู่บ่อเลี้ยงแล้วครับอันนี้จากถังนี่นะฮะ
อืมครับครับคือถ้าบ่อมีขนาดเล็กก็สามารถที่จะพักไว้บนนี้
พักไปในนี้
นะฮะอาจจะไม่ต้องใช้ถังใหญ่ขนาดนี้
โด ยถังนี้ก็จะมีไบโอบอลมีน้ำ
ครับอืมครับผม
แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นน้ำไหลช้าๆนะฮะให้มีเวลาพักเขา
อืมครับ ครับ
ช้าๆหน่อยสักวันนึงเนี่ยสักวัน
อ่า พูดถึงเวลาพัก รู้สึกว่าอาจารย์บอกว่า1วัน
ครับผม
สำหรับบ่อขนาดเล็ก
ครับ
ถ้าบ่อใหญ่ขนาดนี้ สักเท่าไหร่ดีฮะ
นี่สิฮะ <laughs> นี่ก็กำลัง
<laughs> อยู่ในขั้นตอนวิจัยอ๋อครับผม
ขั้นศึกษา <laughs> เพราะว่า มันก็ต้องบอกครับเพราะมีหลายท่านถามผมกันว่า
อ่าอ่า อ๋อฮะ
จะใช้กับ
ใช่
บ่อได้เท่าไหร่ด้วยกำลัง
ใช่เพราะเกษตรกรอาจจะแบบกำลังเลี้ยงอยู่เฮ้ยดีนะเครื่องแบบนี้เออตะกอนเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะก็เลยถามขึ้นมาว่าเอ๊ะมันจะพักได้
ครับ
นานแค่ไหนจำเป็น
มัน ครับอันนี้นี่ผมว่า
อดใจรอก่อน
หัวใจคือมันมีข้อจำกัดนะฮะในระดับ
<laughs> ฮะฮะ
ของพวกค่ากรองในระดับของถังพัก
ครับ อืม ครับ
ซึ่งความเหมาะสมสำหรับการใช้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน
ครับ อืม
ถ้าเป็นโรงเพาะฟักที่น้ำค่อนข้างจะใสแล้วเราอยากจะน้ำกลับมาใช้ใหม่
ครับ ครับ
อันนี้ง่าย
อืม
หมุนปุ๊บรอบเดียวเอากลับมาใช้ใหม่ตะกอนออกหมดใช้ได้
อืมอ๋อ ครับ ครับ
แต่ถ้าน้ำแบบนี้
ครับ
วันนี้เราเอาน้ำซึ่งเข้มข้นจัดๆนะฮะ
โอ้โห นี่ ถ้าเทียบกันนะครับ
นะฮะ
ท่านผู้ชมครับดูนะครับเทียบกันนะครับ ซ้ายนี่มาจากบ่อเลยนะครับส่วนด้านขวานี่บำบัดแล้วนะครับ ความขุ่นอะไรจะต่างกันค่อนข้างชัดเจน นะครับเอาละครับ
เดี๋ยวผมขอตัก อันนี้ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ไปทำน้ำขุ่นมาแล้วทำน้ำใส
อ้าว
ใช่ไหมฮะ
นี่นะครับ
ผมว่าก็เกินครึ่งนะฮะ
เห็นชัดเจน นะฮะ มันอันนี้คือพักแล้วนะครับโดยใช้
ดักตะกอน
จุลินทรีย์แบคทีเรียอะไรต่างๆนะครับในการบำบัดส่วนตัวนี้มาจากบ่อโดยตรงเลยนะฮะจะเห็นความขุ่นใสต่างกัน ถือว่าก็เป็นทฤษฎีที่เรานำมาปฏิบัติได้จริง
นำมาปฏิบัตินำมาประยุกต์ใช้นะฮะอันนี้
<laughs> นะฮะเห็นผลชัดเจน
คราวนี้
นะครับ
บางครั้ง ตะกอนที่มาเนี่ยสารอาหารมาก
ครับ อืม
จุลินทรีย์ที่เกาะตรงนี้เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ซึ่งต้องการออกซิเจน
ครับ
โดยหลักการนะฮะ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้า การประยุกต์ใช้ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นว่าน้ำที่เรา
อืม ครับ
เอามาบำบัดเนี่ยมีสารอาหารมาก
ครับ อืม
ตรงส่วนนี้อาจจะต้องเพิ่มอากาศ
อืม
ต้องเพิ่มอากาศครับไม่งั้นเดี๋ยว
ใส่ออกซิเจนเข้าไป
ครับไม่ถ้าออกซิเจนไม่พอเดี๋ยวกลายเป็น
ฮะ จุลินทรีย์อาจจะไม่มีอากาศหายใจ
ครับ ครับเราเป็นกลายเป็นก๊าซไข่เน่าออกมา
นะฮะ อ๋อ
ในตัวส่วนนี้นะฮะซึ่ง
ฮะ
เมื่อกี้ถามผมว่า
ครับ
ให้เวลาพักกี่วันหรือถังขนาดใหญ่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำ
ครับ
ที่นำมาใช้บำบัด
ขนาดเครื่องเกี่ยวไหมครับอาจารย์
ขนาดเครื่องไม่เกี่ยวครับเครื่องไม่เกี่ยวเพราะจริงๆแล้วอันนี้ก็ใช้ไดโวซึ่งสามารถที่จะ
ไม่เกี่ยวอ๋อ ครับ
ถ่ายเทน้ำนี่ก็จังจัดว่าเร็ว
ครับอืม
นะฮะว่าเร็ว
ครับผมเอาละครับนี่ก็เป็น อยู่ในถือว่าอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยอยู่ใช่ไหมฮะอาจารย์
ผมว่าการที่นำทฤษฎีเหล่านี้มาประยุกต์ใช้เนี่ยผมว่า
ครับ
ท่านซึ่งมีบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำสามารถนำมาใช้ได้เลย
อ๋อ
จริงๆนะครับผมว่าในหลักการจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อน
ครับ ครับ
คือหลักการคือแยกตะกอนกับ
อืม
ขอให้น้ำได้มีการพัก
อืม
เพียงแต่ว่าท่านจะ
อ
ออกแบบใหืญ่หรือเล็กตามที่ท่านมีกำลัง
มใช่ใช่ครับ ครับ
อย่างน้อยก็ได้ช่วย
ครับ
นะฮะช่วย
ผมว่าปัจจุบันนี้หลายๆท่านอาจจะ <laughs> ทำบ่อพักไว้แล้วต่างหากก็ได้
ครับครับ
นะฮะแต่เพียงแต่ว่าไอ้อุปกรณ์แบบนี้เราอาจจะไม่เคยเห็นกันหรือว่าอาจจะไม่ทราบว่าอ๋อไอ้ไบโอบอลอย่างเงี้ยนะมันช่วยให้จุลินทรีย์เกาะได้ด้วย
ฮะ ค่ะ ครับผม
ก็มาเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กันเพิ่มเติมได้
ครับประยุกต์ใช้เพิ่มขึ้นฮะ
อ๋อแหมเป็นสิ่งที่ดีครับหลายๆท่านอาจจะคิดไม่ถึง
เพราะจริงๆวันนี้วิทยาศาสตร์ต้องนำมาใช้
เราจะทำ ต้องนำมาใช้แล้วนะฮะเอาละครับนี่ก็ถือว่าเป็นการบำบัด
นะฮะนำมาใช้
น้ำทิ้งใช่ไหมฮะอาจารย์จากบ่อเลี้ยง
ครับ ครับ
สัตว์น้ำนะครับซึ่งถือว่าก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการช่วยให้สัตว์น้ำของเรามีสุขภาพดีขึ้น
ครับ
นะครับผลที่ตามมาก็คือ
สิ่งแวดล้อมด
สิ่งแวดล้อมีดี
ความมั่นคงในอาชีพดีขึ้น
ครับผม
นะฮะที่สำคัญ
ครับ
จะไม่มีใครว่านะว่า
อืม
เลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย
อ๋อ
เป็น
ทำให้น้ำเสีย
ทำให้น้ำเสีย
อ๋อ
นี่ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่า
<laughs> ครับ
ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นอาชีพซึ่งดีทำรายได้นะฮะแล้วก็เป็นอาชีพซึ่งสังคม
ครับครับ ครับ อืม
ยอมรับว่า
ครับ
เรา รักษาสภาพแวดล้อม
อืมครับแหมตรงนี้ดีฮะงั้นให้อาจารย์พูดไปกิจลักษณะเลยเพราะว่าเวลาของรายการของเราก็เกษตรศาสตร์นําไทยก็ใกล้จะหมดแล้วอยากให้อาจารย์ประทักษ์ช่วยบอกอะไรกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับในการบำบัดน้ำทิ้งก่อนจะลงสู่
นะฮะ
แม่น้ำสาธารณะครับ
ครับคือ ปัจจุบันนะฮะอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย ถือเป็นอาชีพที่สำคัญ นะฮะซึ่ง ทำรายได้แล้วก็ สร้างความมั่นคง นะฮะให้กับ สังคม เพราะฉะนั้นปัญหาซึ่งมีการเพิ่มพื้นที่ในการเลี้ยง
จะมีสักเครื่องหนึ่งจะเริ่มจากอะไร
ปัญหาของการเลี้ยงสัตว์น้ำแบบหนาแน่นเรามีปัญหาเกี่ยวกับ น้ำเสียเหมือนกันนะฮะในหลายๆแหล่ง เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย เพื่อที่จะทำให้การเลี้ยงสัตว์น้ำไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมข้างเคียงภายนอกนะครับก็เราก็พยายามช่วยกันนะครับ ไม่ทิ้งน้ำเสีย
อืม
นะครับเพราะน้ำเสียมันท่านอาจคิดว่าแหมผมทำแค่นี้ไม่น่าจะไปกระทบอะไรมากมายแต่ก็กระทบครับท่านมีคนละบ่อหลายๆบ่อเข้ามันก็มาก
ครับ อืมครับ
นะถ้าเราช่วยคนละไม้คนละมือคือ
ครับ
อย่างน้อยมีบ่อบำบัดมีอุปกรณ์ดักตะกอนต่างๆเพื่อไม่ให้สู่ภายนอก
อืม ครับ ครับ
ก็เป็นการช่วย
ครับผม
นะครับก็นำมาประยุกต์ใช้ครับ
นะครับ
นะครับ
เอาซะหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก่อนจะออกจากกันไปในวันนี้ครับขอถามคำถามง่ายๆนิดนึงครับอาจารย์ไม่ทราบว่าถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่อยากจะมีเครื่องแบบนี้ไว้สำหรับบ่อของ
ครับ
เลี้ยงสัตว์ของเขาเองแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์เริ่มจากตรงไหนดีฮะ ต้องมาคุยกับอาจารย์
อาจ จะมาชม ในตอนนี้ถ้าดูภาพไม่ละเอียดนะฮะ
นะฮะ ครับผม
อาจจะมาชมของจริง
ครับ
แต่ท่านผมเชื่อว่าท่าน มี
มีความคิด
ความคิดดีกับผมยากมากผมยอมรับเลยเกษตรกรหรือบ้านเราเนี่ย
น่าใช่ใช่ ครับ หลายๆท่านก็
การออกแบบดีกว่าเยอะ
นะฮะด้วยประสบการณ์จริงนะฮะก็สามารถบำบัดได้เอาละครับฮะ
ครับ นะ ครับเอาไปประยุกต์ใช้ ดีฮะ
ครับผมดีเอาละครับขอบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับอาจารย์ประทักษ์ก็เรียนเชิญแล้วนะฮะว่ามาดูตัวจริงของจริงกันเลยที่ภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมง
นะ ครับ ครับ
นะครับหรือว่าจะขอติดต่อนัดอาจารย์ประทักษ์ล่วงหน้านี่ที่ไหนครับอาจารย์
ได้ครับได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ครับ
025613031 ครับ
ครับผมอาจารย์ก็บอกว่ายินดีนะครับ
ยินดีฮะมันมาดูได้เลยครับก็อย่างน้อยช่วยแนะนำด้วยว่าอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ อาจจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
บ้านผม มีน้ำแบบนี้มันต่างกับตรงนี้เราจะทำอะไรแต่อะไรได้มาก
อ๋อ ฮะ ครับผมแหมเป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องแบบนี้แหละครับที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามไปแต่ว่าอาจารย์นักวิจัยของเรานะครับก็พยายามศึกษาเพื่อแก้ปัญหาให้กับ
ครับ
การ เลี้ยงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะว่าจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีควบคู่กันไปด้วยนะครับหลายๆท่านจะได้มีอาชีพกันอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ประทักษ์มากนะครับที่อุตส่าห์สละเวลามาพูดความรู้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ทางรายการด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ประทักษ์ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
และท่านผู้ชมนะครับถ้าอยากให้เราไปติดตามเรื่องใดนะครับที่ท่านสงสัยคาใจเป็นปัญหาอยู่นะครับก็เขียนจดหมายบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมาส่งมาได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านหน้านะครับทางทีมงานก็จะรีบนำ ท่านอาจารย์ที่เกี่ยวข้องไปถ่ายทำเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมาสู่ท่านผู้ชมให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยก็หมดลงแล้วผมอาจารย์ประทักษ์แล้วก็ทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลมโชยดอกโร ร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงมันดังขาดใจ ลับลาร่างกายจาก